ซนอีกแล้วครับซน อันนี้เป็น DIY ครับ อันนี้เป็นผ้า กรองครับกรองฝุ่นเข้ากรอง ละอองน้ำเข้านะครับ นี่ มันคืออะไร มันคืออะไร โดยปกติแล้วนะเวลาเราใส่ หลอดนะ เราใส่หลอดเขาเรียก พวกหลอด LED อะ ที่มันเป็นพัดลมอะ ใส่เสร็จปุ๊บถ้าเราปิดฝา มันก็จะ พัดลมมันก็จะระบายอากาศวนอยู่ในโคมฮะ เราก็เอ๊ะ ไม่น่าดีนะ นี่ <laughs> คิดเองทำเองรถเราเองไม่ต้องกลัวใคร เราก็ให้พัดลมเนี่ยมันระบายอากาศออก ไปข้างนอกซะ กันฝุ่นเข้ากันน้ำเข้า เราให้มันลงนี้ มาดูเดี๋ยวมาดูสนอีกแล้ว